เอาละครับเรามาถึงกันแล้วนะครับสำหรับจังหวัดนี่ผมขออนุญาตลูกค้าแล้วนะ
โอ
ดูสิดูสิ้ดูสิอันนี้ก็จะเป็นไม้กวาดที่ลูกค้าซื้อจากเราเอาไม่ใช่ สวัสดีครับอยู่กับโบ๊ทเช่นเคยนะครับ ROMSAI FURNITURE ครับผม วันนี้อาจจะอยู่ในบรรยากาศที่แปลกตาสักนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโบ๊ทอยู่หน้าร้านครับทำไมถึงต้องอยู่หน้าร้านเพราะว่าเรากำลังจะเดินทางครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นเทปพิเศษนะครับเราจะไปถ่ายโบ๊ทบุกบ้านกันอีกแล้วครับสำหรับใครที่อยากจะชมรายการนี้นะครับรายการนี้กลับมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวไปถ่ายกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ยกำลังจะเดินทางกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ เอาละครับเรามาถึงกันแล้วนะครับสำหรับจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายทำโบ๊ทบุกบ้านกันนะครับเดี๋ยวจะไปบ้านลูกค้าต่อตอนนี้เรามา insert เมืองลพบุรีให้ดูสวยๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปบ้านลูกค้ากันนะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับสำหรับบ้านลูกค้าที่ลพบุรีนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยซื้ออะไรไปบ้างนะครับฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวจะมีอีกเยอะมากมีทั้งชุดห้องนอนชุดโซฟาชุดโต๊ะอาหารครบเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับผมสวัสดีครับพบกับโบ๊ทและก็น้องเบียร์เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ลพบุรีเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างที่ลูกค้าได้ซื้อไปนะครับเรียนเชิญ
ใช่ ตามมาเลย
ใช่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นไม้กวาดที่ลูกค้าซื้อจาก เอาไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปเริ่มโซฟาดีกว่าน้องเบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวมาจบตรงนี้อันนี้คือที่ลูกค้าซื้อทั้งหมดอันนี้ไม่รวมชุดนอนชุดนอนอีกสามชุดนะ
ใช่ ใช่ชุดนอนสามชุด
ใช่แต่อันนี้คือเริ่มต้นเนี่ยก็คือเข้ามาจะเจอกับชุดโซฟาชุดโต๊ะอาหารว้าวๆแล้วก็
ตู้วางทีวีทรงสูง
โต๊ะทีทรงสูงด้วยนะครับอันนี้คุณลูกค้าเข้ามาจากโปร clearance
ใช่ นะคะมาดูที่หน้าร้าน
นะครับซึ่ง เห็นของเราแล้วก็ถูกอกถูกใจก็เลยไปที่หน้าร้าน
ใช่
ไปดูของจริงก็ยิ่งถูกอกถูกใจเข้าไปใหญ่
ใช่ ก็เลยเหมามาทั้งร้านเลยนะคะ
ใช่ครับต้องบอกว่าทางบ้านเขามีแต่เฟอร์เราเลย
ทั้งบ้านเลยใช่ สวยมากแล้วคือมันเข้ากับบ้านสุดๆเลยนะคะ
นะครับ
อย่างโซฟาเซตนี้นะคะ Black Luther นะคะ เป็นโซฟาหนังแท้นะคะ ขนาด สาม ที่นั่งนะคะ
เดี๋ยวผมหลบ
แล้วก็ขนาดตัว bed เนาะ แล้วก็ตัวหนึ่งที่นั่ง แล้วก็โต๊ะกลาง แต่ว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ คือว่าเขาซื้อเขามีเก้าอี้นวดใช่ไหม
ใช่
ก็เลยเอาหนึ่งที่นั่งอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใช่ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ
มาข้างบนเดี๋ยวไปดูว่าอยู่ตรงไหน คือจริงๆจะบอกเนี่ยเพราะว่าลูกค้าหลายท่านกลัวว่าจะวางได้ไหมก็เราไม่จำเป็นไม่จำเป็นจะต้องวางครบเซตก็ได้
ใช่ ใช่ เราแยกวางก็ได้เนาะ
ใช่วางแค่สามกับสองอันนี้คือสามที่นั่งกับสองที่นั่งแล้วโต๊ะกลางแบบนี้ก็ได้เรามากันตั้งแต่เช้าเกรงใจคุณลูกค้ามากลูกค้าน่ารักมากๆไงก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเฮ้ยโต๊ะเพิ่งรู้ว่าโดนไฟแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ขอบพระคุณมาก ใช่ คือมันมีความเล่นแสง
เดี๋ยวนะ ดูนะไม่รู้ในกล้องเห็นไหมอ่ะ
แต่ของจริงคือสวยมากกระทบกับตาเลย
อยากให้เห็นมากใช่อันนี้คือโต๊ะกลางนะครับก็คือได้ทั้งเซ็ตไปเลย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะครับสำหรับชุดโซฟาเซ็ตนี้นะอันนี้จะเป็นตัวตู้วางทีวีทรงสูงรุ่นอนาตาเซียคาร่านะครับราคา
ใช่จ้ะ สวยอ่ะ
สี่หมื่นบาทเรายืนสองคนตัวเล็กไปเลยก็คือวางทีวีข้างบนก็โซฟา
ระยะสายตาได้พอดีเลยใส่ของได้เยอะแยะมากมายนะคะ
พอดีเลยก็ ใช่
สวยมาก
นี่ครับอันนี้เป็นรีวิวบ้านลูกค้าจริงๆก็จะได้เห็นว่าเรา
เราวางเนาะก็เป็นประมาณนี้
สั่งจริงส่งจริง่
ใช
นะครับมาชุดนี้เลยชุดนี้ชื่อชุดว่า
นะคะ
Modern Luxury
โมเดิร์นเซ็ตดีใช่
เซตดี นะครับห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย
นะคะ
ได้อะไรบ้างนะครับ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ได้เตียงแบบนี้
เป็นเตียงขนาดหกฟุตใช่ไหมพี่โบ๊ท
ตู้ข้างเตียง หกฟุตครับมาตรฐาน king size เลยถ้ามีที่นอนอยู่แล้วก็เอาที่นอนเดิมมาวางได้เลย่
ใช
นะครับจะประกอบไปด้วยเตียงตู้ข้างเตียงซ้ายขวาแต่พอดีวางไม่พอ
เดี๋ยวเรา
ก็เลยอ่ะตู้ข้างเตียงอยู่ตรงนี้อันนึงโต๊ะเครื่องแป้งสวยๆนี้เลย
มูฟ
ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ได้ไปทั้งหมดหกชิ้นเลยนะคะ ก็คืออย่างที่พี่โบ๊ทว่าเลยก็คือเตียงนอนขนาดหกฟุตนะคะ ตู้ข้างเตียงซ้าย ตู้ข้างเตียงขวานะคะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งครบเซตแบบนี้เลยนะคะ ราคาเพียงเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย
โอ้โห
บาท แค่ตู้ใบเดียวก็ก็ก็คุ้มแล้วแต่นี่คือได้ทั้งเซ็ตเลยนะเนี่ยคือในราคาประหยัดเลยแล้วก็ในราคาที่สบายกระเป๋ามากๆแล้วที่สำคัญเลยคือราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะจ๊ะนี่ผมขออนุญาตลูกค้าแล้วนะ
คุณก่อน ก็คุ้มแล้วอ่ะ ใช่ โอ
ดูสิดูสิ้ดูสิช่ำๆเลยไม่ใช่นะแอร์แอร์
ช่ำๆเลยอ่ะคือ
แอร์ช่ำเลย
ไม่ใช่
หนึ่งชุดก็จะมีเตียงนอนขนาดหกฟุตตู้ข้างเตียงซ้ายขวาตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้วางทีวีหนึ่งเซตหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเตียงเป็นเตียงนอนขนาดหกฟุตอันนี้ลูกค้าซื้อที่นอนมาเองเนี่ยก็จะแบบนี้
สวยมาก เก้าพันบาท สวย เอาอะไรมาไม่สวยดูสิห้องสว่างไสว
ใช่ครับสวยมากดูสิ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่รีวิวรีวิวจริงๆนะครับ
จริงๆเลยนะคะ บ้านลูกค้าจริงๆเลยเนาะ
ใช่
ดูสิ
อารมณ์ก็จะประมาณนี้ขออนุญาตลูกค้าเปิดนิดเดียวให้เห็นว่ามันใหญ่มาก
ให้ให้ดูตรงกลางใช่
นะครับครบเซตหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เดี๋ยวเราปิดให้
บาทนะครับราคานี้จะส่งพร้อมติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะครับงั้นขออนุญาตนะครับวันนี้โบ๊ทและเบียร์ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไปแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ในส่วนตัวรายการโบ๊ทบุกบ้านนะครับ อี พี ต่อๆไปจะไปที่ไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะชมต่อหรืออยากจะชม อี พี ต่อๆไปรบกวนคอมเมนต์มาด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำนะครับแล้วก็ถ้าผิดพลาดส่วนไหนอยากให้เพิ่มเติมตรงไหนอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้เลยยินดีรับทุกคำติชมเลยนะครับงั้นวันนี้โบ๊ทต้องไปแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ